ลิงไก่ไซย่าปะทะไก่จิ้งจอกเก้าหางถูกท้าดวลแบบนี้เราก็ต้องสู้อย่างเดียวพลังกระสุนวงจากตัวซีดเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปงครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมหายกันไปวันหนึ่งนี่รู้สึกว่าตอนนี้พี่ก็เก็บตังค์เพิ่มขึ้นมาได้อีกแค่ไม่เยอะมากเรามีเงินประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านซึ่งก็ยังไม่พอในการอัปเกรดเจ้านี่ต้องใช้ถึงหนึ่งล้านล้านกันเลยทีเดียวอีกประมาณครึ่งทางเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ก็เลเวล หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปด สู้แมตช์ไปทั้งหมดเป็นแสนกันแล้วนะทุกคนสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เจ้าพวกไก่ตัวต่างๆออกต่อสู้ให้เห็นเหมือนเดิมมาเล่นออนไลน์สักรอบหนึ่งก่อนตอนนี้ผู้เล่นออนไลน์ประมาณ หกพัน กว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเก็บตังค์สู้ออนไลน์นี่เจ้าไก่แดงโอ้โห ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่แดงสีมงคลในวันนี้จริงๆแม่สีแดงเฮ้ยสวัสดีเพื่อนลุยพลังหมัดลัวกระหน่ำโอ้โห พอไม่ได้อัปเกรดแม้กระทั่งไก่แดงก็สู้ไม่ได้ยกนิ้วหน้าหมันไส้เหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้นี่เอาเจ้าไก่ไซตามะไปสู้นกกระจอกเทศกันหน่อย ดูสิลุยเลยพลังหมัดต่อยอย่ายี่สิบห้าล้านอย่างเบาเฮ้ยแรงๆเพื่อนห้าสิบห้าล้านนี่ของจริงมาซัดเข้าไป เฮ้ยสามสิบสองล้านไม่เอาโอ้โหโคตรเบาเร็วเพื่อน นั่นแหละเอ้ยทีสุดท้าย ห้าสิบห้าล้านต้องมาเออ เอาละมัดนี้ เฮ้ยต้องกลับมาแก้แค้นอีกรอบหนึ่งโอเคมอบดวงตามาให้ฉันสู้ออนไลน์เลยเพื่อนเจ้าไก่ไซตามะไหนๆนายก็ได้วอร์มมือไปแล้วลุยกันเลยเถอะโอ้โห ไก่พระเจ้าเดี๋ยวต่อยให้เป็นฝุ่นผงเจ้าไก่ไซตามะปะทะไก่พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์หวัดดีเพื่อนอยากจะต่อยนายเหลือเกินกลายเป็นเศษฝุ่นอย่าบรุงโอ้โห ผุยผง นี่เป็นไง level up ต่อไปก็เจ้าไก่ Demon Fox อือหือเจ้าไก่ไซตามะไก่ Demon Fox ปะทะเจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัดอืมตัวพอง หวัดดีอืมหน้านิ่งเหลือเกินเอ้าหูยถึงกับหลบหนีเจ้าแดนเจอร์เฮ้ยยังไม่ทันจะสู้เลยนะเจอไก่ไซตามะอีกหนึ่งตัวเจ้าไก่ Demon Fox ปะทะไก่ไซตามะที่อ่อนกว่าเดิมเฮ้ยตัวเมื่อกี้ยังแข็งแกร่งกว่านี้อีกลุย เสียบทะลุอย่า โอ้โห <laughs> พ่นล่วงไปซะกลับมาตัวเดิมเฮ้ยมีคนท้าดวลโอ้โหท้าดวลแบบนี้ใช้เจ้าโฮคังเงะละกันนะเพื่อนโอ้โห เจ้าฮีโร่ ไก่โฮคังเงะปะทะเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกท้าดวลแบบนี้เราก็ต้องสู้อย่างเดียวพลังกระสุนวงจักรตัวซีดโอ้โห ได้ดวงตามาสามขอบใจมากเพื่อนมี achievement ที่ต้องทำอีกไหมนะช่างก่อนละกันดวงตาตอนนี้ยังไม่จำเป็นโอเคเปลี่ยนด่านลุยครั้งที่แล้วพี่ก็มีถามไปว่าควรจะเก็บ ranking หรือว่าควรจะเก็บเงินก่อนก็มีน้องๆนี่อยากจะให้พี่เก็บ ranking กันด้วยหรือว่าพี่ควรจะเก็บ ranking ก่อนเราจะได้ไปถึงระดับ Mystical Glory ถามความเห็นทุกคนนิดหนึ่งแต่ตอนนี้กำจัดลูกเจี๊ยบไซย่า ไม่น่าไหวเฮ้ยแต่พี่ก็อยากเปลี่ยนยศกันแล้วนะงั้นเอาเป็นว่าหลังจากวันนี้พี่จะทำการเก็บ ranking ให้เป็นระดับ Mystical Glory รอดูกันได้เลยนะทุกคนมาเปลี่ยนด่านลุยเราจะต้องไปให้ถึงระดับ Mystical Glory เป้าหมายใหม่ของเราโอ้ยเจ้าไก่หุ่นยนต์ฉันอยากจะเห็นหน้าเหวอเหวอแต่ว่าเลเวลสูงตลอดลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่หุ่นยนต์ ลุยเลยเพื่อนหมัดลัวกระหน่ำเอือ เฮ้ย อย่าเก่งได้ไหมแฮ่สู้ไม่ไหวโอ้เจ้าไก่เขียวหูเลเวลสูงอีกแล้วลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่เขียวฉันอยากจะน็อกเอาท์นายจริงๆไม่น่าไหว เฮ้ยแอะ แม่ ยอมแพ้ก็ได้ยังไม่เข็ดยังคงใช้เจ้าตัวนี้ โอ้ปะทะเจ้าไก่เพนลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่เพน ฮัลโหลสวัสดีทำหืมต้องโดนหน่อยเพื่อนเอ้ยหน้าเวอร์เวอร์ของไก่เพนนี่แหละน่าเห็นลุย อ้าวเจ้าไก่เพนไม่ไหวเหือ ตายซะเถอะเพื่อนอุ้ยกว่าจะชนะสักคนหนึ่งแม่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมโอ้โห เจอไก่กล้ามอีกแล้วลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่กล้ามอุ้ยออร่าแน่นระดับ Mystical Glory เดี๋ยวพี่จะรีบไปให้ถึงอย่า โอ้ยหน้าอกกันกระสุนเออ กันไหวก็บ้าแล้วแม่เจ้านี่ยังไม่เก่งแต่เดี๋ยวเราจะต้องรีบเลื่อนอันดับก่อนละกันนะแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องการเก็บเงินโอ้เจ้าไก่สายลุง ลิงไก่ไซย่า ปะทะเจ้าไก่สายลุง หวัดดี แม่นายอยากจะตายแบบแบบไหนเพื่อนอย่า บอลยักษ์เก่งกิเฮ้ยชาร์จพลัง เต็มเปี่ยม ไม่โอ้ยตกใจอะไรขนาดนั้น เออฮ่าฮ่าฮ่าลาก่อนเพื่อน เปลี่ยนด่านต่อครับผม ยังพอชนะไหวอยู่ โอ้โห ไก่ไซตามะรุ่นพี่หนึ่งเลเวล น่าจะสู้ไหว ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่ไซตามะเฮ้ยเรือโคงเคงแบบนี้นี่เมาแทบจะอ้วก ออร่าเยอะกว่าแล้วไง ชนะได้ครับผม โอ้ยอุ้ยเลือด เอ้ย มันต่อยแรงโคตรเลือดเหลือหนึ่งพันเกือบตายเลยเนี่ย เอาไปกินซะเถอะ บอลยักษ์ของฉัน เออเอาซะฉันเกือบตาย เฮ้ย สมน้ำหน้า นอนสลบไปซะ โอ้โห ไก่ซามูไร <laughs> ลิงไก่ไซย่าปะทะไก่ซามูไรอุ้ย นายจะกลัวฉันหรือว่าฉันจะกลัวนายดีวะเนี่ย ไม่ โอ้โหชงเชงชงเชงชงเชงว้าทำเท่ได้เฉพาะตอนนี้แหละนะ เดี๋ยวเราเก่งเมื่อไหร่ กลับมาแก้แค้นแน่นอนปะทะเจ้าไก่ดำ ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่ดำ ออร่านี่ไม่เข้มข้นเลยสักนิด ความแข็งแกร่งฉันเป็นของจริง ลูกเตะโอ้ยดูเท้ามัน เอาไป ว้าวอาปาก แล้วก็ตายคือโอ้เจ้าไก่เอเลี่ยน ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าเอเลี่ยนออร่าเขียว ฉันเคยเห็นหน้าเหวอของนายแล้วนะ หน้าก็นิ่ง แต่เลือดเป็นแสน น่าจะไม่ชนะ ว้าว ต่อยลิ้นโอ้โห ลดเลือดไปได้นิดหนึ่ง น่าจะเลเวลห่างกันเกิน เอาไก่หุ่นยนต์มาให้ฉันเห็นหน้าหน่อยสิโอ้เจ้าไก่น้ำแข็ง ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่หิมะโอ้นายกลัวฉันหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะเพื่อน ฉันจะทำให้ตายแบบสงบสุขเฮ้ย เอาหน้าออกไปชนเมื่อกี้ นี่ ลูกบอลพลังยักษ์ท่ามกลางหิมะ เอาไป ว้าว ทะลุรถไฟใต้ดิน เฮือ แม่กว่าพี่จะเลเวลหนึ่งหมื่นไม่ใช่สิสองหมื่นคราวนี้ถ้าทางจะอีกสักพักเลยนะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะโอ้เจ้าไก่ Demon Fox เลเวลสองลิงไก่ไซย่าปะทะไก่จิ้งจอกเก้าหางหวัดดีเพื่อน ฉันเคยเห็นหน้าเวอร์เวอร์ของนายหรือยัง พลังนี้มาต่อย แล้วก็เอาบอลพลังไปซะเถอะ เอาไปเลย ว้าย กล้าหาญมาก ไม่กลัวเลยสักนิด แต่ก็ตายกลายเป็นผง <laughs> สำหรับในคราวหน้านะครับผม พี่ก็จะพยายามเลื่อน ranking ให้ได้มากที่สุด ไม่รู้ว่าจะเก็บได้ขนาดไหนนะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกันด้วย ranking จะต้องขึ้นให้ได้เยอะๆ สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วย จะได้รีบมาต่อตอนหน้ากันนะครับผมมีเกมไหนอยากจะให้เล่นหรือว่า อยากจะแนะนำก็สามารถแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ